ได้เวลาเรียนรู้เว้ย ในสุดเวลาเรียนก็มาถึง เป็นสิ่งที่ดีจริงๆ เรียนออนไลน์มันดีแบบนี้นี่เอง เรียนผ่านหน้าจอคอมก็แบบนี้แหละ เฮ้ยอามเข้าเรียนยัง วันนี้อาจารย์เช็คชื่อนะเว้ย เดี๋ยวเข้าสายก็เช็คชื่อขาดนะ ระวังระวังไว้ เออ เดี๋ยวเข้าเรียนแป๊บนึง เนี่ยกำลังเข้าอยู่ อืมเข้าแล้ว ฮะ ทำข้าวเหรอ ใช่ไปทำกับข้าวอยู่ ทำไม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรียนด้วยทำไปด้วยไม่เป็นไร ฮะ กินข้าวด้วยเหรอ ใช่ใช่นี่กำลังกินข้าวอยู่ เดี๋ยวกินไปด้วยเรียนไปด้วยทำไปด้วยไง ไม่เป็นไร ชิว ว่างก็ต้องเรียนแล้ว ไปกินทำกับข้าวให้เสร็จเรียบร้อยไป แบบนั้นแหละ ดีเชียบ ไว้เจอกันนะครับ ตอนบ่ายๆ ผมขอกินก่อนแล้วค่อยไปเรียนนะครับ